พรค่ะพรกินน้ำอะไรน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่า
อุ้ยเมื่อกี้ทานชาอัดสำ
น้ำเปล่าก็หอมออกใบเตยนะ
อร่อยมากใช่ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายชอบร้านนี้มากเลย
ชาอัสสัมก็
โอเค
อันน้ำเปล่าก็หอมหอมใบเตย
ก็หอมหอมใบเตยเหรอเดี๋ยวไปชิม ชอบอ่ะชอบร้านนี้อ่ะ ชิมอ่ะ เต้าหู้ทอด เขาบอกว่าเขาทำเองชิมไปคำหนึ่งอร่อยมาก เดินเที่ยวจนเสร็จแล้วกำลังจะกลับแล้วแวะอีกทีสั่งกลับบ้าน คนละห่อ คนละแพ็ค แพ็คละ50 บาท น้องก็ทำอร่อยมาก ชอบร้านนี้อ่ะ ชอบอ่ะ
ครับผม
ข้าวซอยแห่งรัฐฉาน
ครับ 50 บาทครับ
ดูเครื่อง
บาทครับขอบคุณครับด้านในนี่มีน้ำเย็นเชิญได้นะครับ
ดูเครื่องเคียงสิ
<laughs>
อร่อยจริงๆ
เพิ่นมาแอวนี่เพิ่นจะม่วนนะเพิ่นยิ้มตลอด
<laughs> มาเจอคนใจดีคนทำอาหารอร่อยที่ชอบ
ขอบคุณครับ
อืมเดี๋ยวจะต้องชวนคนมาเที่ยวเยอะๆใช่ค่ะ
เนาะ ความสุขคนเราเนาะ <laughs>
ชอบร้านนี้
จันครับสวัสดีครับ อยู่ด้านในได้นะครับ
รัฐฉาน
กินดูได้ครับ
แคว้ นสหรัฐไทยใหญ่ เออมันก็คล้ายๆ คล้ายๆ แม่ฮ่องสอนเหรอ เออแล้วทิศนั้นติดนี้ติดโอ้เยอะแยะโอเค